สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่เซเว่นแถวบ้านอีกเช่นเคยนะครับ ข้างหน้าก็มีของขายนะครับ มีไส้กรอกอีสาน มีลูกชิ้น อาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็มีบะหมี่หมูแดงนะฮะ มีส้มตำไก่ย่างนะครับ ฝั่งนู้นก็มีเครป มีน้ำผลไม้นะครับ มีบริการซักอบ 24 ชั่วโมงด้วยตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเมนูทำสดเมนูหนึ่งของเซเว่นนะฮะ ก็คือเมนูยำฟุตไก่นะฮะ เข้าร้านกันนะครับ เมนูทำสดก็มีตามนี้นะฮะ มีไข่ข้น มีอาหารเช้า มียำนะครับ แล้วก็มีเมนูทานเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับ ก็มีกาแฟ มีสมูทตี้นะครับ นี่นะครับ ยำฟุตลองไก่ก็เป็นไส้กรอกไก่นี่เองนะฮะ ก็เป็นยำไส้กรอกนี่แหละครับ สโมกกี้เป็นหมูนะครับ แต่ถ้าฟุตลองก็จะเป็นไก่นะครับ
ไม่มี ไม่มีน้ำตาล
ตอนนี้เขาก็ใส่ผักลงไปนะฮะ แล้วเขาก็ใส่น้ำยำลงไปนะครับ ตอนนี้ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้คลุกไส้กรอกกับผักให้เข้ากันนะฮะ ตอนนี้เขาก็ตักใส่ถาดพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ครับ ก็กลับมาทานที่บ้านนะครับ ก็มีข้าวสวยนะฮะ ข้าวสวยนี่ก็หุงเองที่บ้านนะฮะ ตะกี้แช่ตู้เย็นอยู่นะครับ หุงแล้วก็แช่ตู้เย็นทิ้งไว้นะฮะ แล้วก็เพิ่งเข้าไมโครเวฟมานะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ แต่เท่าที่ดูลักษณะหน้าตาแล้วไม่น่าจะเผ็ดมากนะครับ น่าจะพอกินได้นะฮะ นี่นะครับ ไส้กรอกชิ้นโตๆเลยนะครับ ผมว่าน้ำจิ้มเขาไม่ค่อยเผ็ดนะฮะน้ำยำนะครับ เมื่อกี้เขาก็ใส่หมดถุงเลยนะฮะ ลืมบอกพี่พนักงานเขาไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าน้ำจิ้มเขาไม่ค่อยเผ็ดมากนะครับ แต่น้ำจิ้มของเขาก็อร่อยดีนะฮะ ก็มีใส่ผักด้วยนะครับ ใส่หัวหอมนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 49 บาทนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ